เอาละครับผมวันนี้มาอยู่กับผม ในช่องมินิชิโร่อีกรอบหนึ่งนะครับเรียกผมไอโฮปก็ได้นะอีซึ่งวันนี้ก็ไปผจญภัยต่อเนาะเอาชีวิตรอดให้ได้7วันเนาะผจญภัยครั้งนี้ โอ้ ซึ่งผมนั้น จะตามหาสิ่งที่ อัปเดตในเมตาเนาะ โดยใช้ชีวิตแบบนี้แหละเนาะ ก็คือเป็นSurvival Mode เนาะซึ่งไม่อยากจะเป็น อันนี้เนาะอะไรว่า Creative Mode แล้วบอกกับว่าผมอัดตอนประมาณ4 ทุ่มเนาะ เสียงเลยอาจจะเบาๆหน่อยเนื่องจากแม่ง เกรงใจป้ากูสัก แต่ถ้าหาก6 โมงอะถึง1 ทุ่มอะ จะพูดแบบไม่เกรงใจเลย เอาละวันนี้ก็ตามหาภูเขาเนาะ เอาไม่เจอก็ขอเป็นอะไรใหม่ๆเนาะ เอาละไปกัน สาเหตุที่มัน ถูกกับเช้าอย่างนี้เนื่องจากทุกครั้งที่ผมเอางี้ไหมทุกครั้งที่ผมปิดเซิร์ฟนั้นผมปิดคลิปนั้น ผม จะมีเวลาเนาะ ไปอยู่ถึงช่วงเช้าแบบมันง่ายๆเลยก็คือว่าเดี๋ยวก็เหมือนคลิปนั้น คลิปที่เคยทำอะ รู้สึกว่ามันจะเร็วเกินไปหน่อย หมายถึงเวลานะมันจะเร็วไปหน่อยวะ ก็เลยประมาณนี้ไปก่อนโอ้เจอของในหมู่บ้านวะ มีอะไรกูปนบ้าง อีหรือว่ากูเคยมาก่อนวะ จะไม่ได้อันนี้ไม่มีอะไรหรอก อันนี้ก็อยู่ให้ได้ครบถึง ช่วงเช้าก็พอละ พอครบ7คลิปก็จะหยุดเลยเนาะบวกกับว่าผมนั้นก็ได้เป็นกฎหมายละ ชีวิตเดียวมันดูยังไงอะ มันดูตายไวเกินอะ3ชีวิตแล้วกันเนาะ ลบไปแล้ว1ชีวิตเหลือ2ชีวิต ซึ่งครั้งนี้ผมก็จะปกป้องร่างกายให้ตัวเองให้ดีละNPC ดีไหมเนี่ย บนเตียง ไม่น่าสงสาร ป่วนก่อนไอ้เหี้ยป่วนบ้านก่อน ไม่เจอหรอกของอ่ะ เชื่อของมันไม่เจอหรอวะ ไม่เจอหรอกตรงเนี้ย อย่าตกน้ำเว้ยอย่าตกน้ำ อย่าเดินตกน้ำเว้ย โอ้โหโหบ้านแบบนี้ไม่เคยเจอคนมาก่อนวะ เป็นบ้านแบบไหนอ้าว แค่นี้ ไม่มีของให้กูเก็บเลยเหรอวะ เวน อ๋อตรงนี้เก็บมาแล้วโอเคไม่ต้องสนใจ ไปกันอย่าไปสนใจอะไรมาก ไปทางไหนก็ไปทางไหนไม่รู้ละไอ้เหี้ยกูงง และอย่างหนึ่งก็คือว่าโลกใบนี้ผมอัปเดตให้เป็นแบบ มีภูเขาเนาะ ซึ่งเตรียมตัวได้เจอเลยเนาะว่าภูเขานั้นเป็นอะไรและอย่างหนึ่งก็คือว่าผมได้อ่านมังงะมาแล้วเนาะ ซึ่งเป็นมังงะที่โอ้ย สบายสบายมากอะ แนวเจ้าหญิงอะ โลลีด้วยแต่เสียดายอะ มี10 ตอนจบไปเหี้ย แม่งทำร้ายจิตใจกูไอ้สัส คุณแต่งเนาะคุณแต่ง จะเขียนยาวกว่านี้ไม่ได้หรอ ไหนบอกว่าจะอะไรวะ จะพาพระเอกไปแนะนำ พ่อแม่เว้ยก็คือว่าเป็น พูดง่ายๆก็คือว่า แนะนำราชาและราชินีเนาะ ผมก็ยังคาใจอยู่เลยว่าเอ๊ะเจ้าคนนี้จะไปรอดเปล่าวะเอ๊ะจะที่จะทำ ตอนให้มันจบๆมันก็จบแล้วเว้ย ผมอ่านเถื่อนเอานะไอ้เหี้ย แต่ถ้าหากหาซื้อตอนนี้คงหายากแล้วมั้ง พวกเขาก็ยังหายากอยู่เหมือนเดิมนะไอ้สัส น้ำมีเหล็กเหลือไหมโอเคเหลืออยู่ เอาเหล็กไว้ก่อนเก็บเหล็กไว้ก่อนเนาะ ซึ่งมันเป็นมังงะที่ดีมาก อยากอ่านมากๆหากไทยซื้อมาก็คงจะสองเล่มจบอะง่ายๆอะ เล่มละ5 ตอนอะ เสียดายจริงอะที่มันจบเลยอะ แล้วก็ตามที่ผมกล่าว จากคลิป เก่าๆนะว่า ผมนั้นเป็นคนที่ทำช่องคนเดียวตัดคนเดียวจึงทำให้ผมนั้น ต้องตัดต่อเองทั้งหมดเนาะ ซึ่งการตัดต่อของผมนั้นก็ ไม่ได้ดูเลวร้ายหรอกเนาะ อย่างน้อยก็พอรับได้อะ แต่ความจริงแล้วอะ ผมก็อยากได้คนตัดต่อนะ แต่ว่าก็ ยังไงดีอะถือว่าตัดต่อคลิปไปก็ถือว่า ช่วยเหลือตัวเองเฮีย ตอนนี้ก็กำลังจะหาอะไรตัดมันใหม่ๆเนาะ โอ้ได้ เฮ้ยได้ว่ะ จำชินว่ะ แม่งค้างมากเลยสัตว์ ซึ่งอ่านในเว็บเมลเอาไอ้เหี้ย ซึ่ง เว็บเมลอะ แม่งครั้งสุดท้ายที่อัปเดตเว้ย 2011 แล้วก็จบถาวร ไอ้เหี้ย โคตรค้างเลยสัส ค้างกว่านี้มีอีกแล้วหรอ เออแม่งเจ็บชิบหายเลย เดี๋ยวนะข้างหน้าไฟไหม้หรือเปล่าวะไม่เนาะ ลงทางเปล่าวะ โอเค ขอโทษด้วยนะที่อาจจะเทนไม่ค่อยเยอะเนาะ ซึ่งผมก็ อัดตอน กลางคืนแบบนี้แหละ ถ้าผมมีห้องส่วนตัวเมื่อไหร่ก็คงจะ entertain แบบสุดจัดนะ แบบยังไงอะ จัดผูแบบ ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก เอ๊ะ เอ้า โอเค หลังจากที่ผมกลับไปดูคลิปแม่งเจอบั๊กไอ้สัตว์ บั๊กส่งซ้อนเลยไอ้เหี้ย อันหนึ่งแหลกเกินไปอันหนึ่งไม่ใช่บั๊กเนาะแต่มันแหลกเว้ย แหลกเกินไป อันแรกเว้ยคลิปแรกมันเป็นบั๊กเว้ยที่ ยังไงอะซอมบี้น้ำมันถือ ไทยดินมันคนละกลับด้านกันเลยอะแถมไม่มีการยิงด้วยสัตว์โคตรโหดเลย แต่มันยิงแบบอย่างนั้นนะโอ้โหไม่โหดชิบหายเลยอะ แบบกูแบบกูไม่อยู่แล้วจ้า กูหนีแล้ว ชิบหายแล้วฝนตก FPS ดรอป FPS ดรอปเลยเว้ยเฮ้ย ก็ใช้สูตรโกงก่อนนะ ไม่ชอบเลยฝนตกแบบนี้ FPS FPS กูแม่งดรอป ข้างหน้าไม่มีหรอกมั้ง15ละก็คืนแล้วบ่ เดี๋ยวจะนอนก่อนไม่ โอเคนอนดีกว่าเนาะ ต้องปิดคลิปเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่อะมันไม่หนุกเลย โอเคยังมีทางนู้นอีกหนึ่งเนาะ แต่จะนอนสักครู่เนาะหลังจากนั้นก็ จบคลิปเพื่อเอา หลบน้องเขียวหลบน้องเขียว ตามหาน้องเขียว แม่เพื่อนกูชอบฟังจัง ไม่ได้เผาเพื่อนคนไหนหรอกเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าผมนั้นก็มีคลิปวิดีโอ วันว่างๆของผมเป็นอย่างนี้หรอกเนาะตอนที่2กำลังจะปล่อยละ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ปล่อยหรอกเพราะว่าเดี๋ยวพวกมัน จะมารุมสกรรมกูสัก คนในห้องไอ้เหี้ย ชิบหาย ตบเด็กแล้ววะชิบหาย โชคดี วันอื่น เซฟก่อน นี่คือเทคนิคลับเนาะ ที่ยังไงอะ ผจญภัยกันตอนกลางคืนเว้ย พยายามวิ่งหนี หนีหนีหนี หนีมากที่สุดหนีหนีหนี หนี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 เว้ยหนีเว้ย ก็อย่างหนึ่งก็คือว่าผมก็ไม่ใส่คลิป BGM เนาะเพราะว่าจะอยาก ตัดสดๆอย่างนั้นเลย โอเดสพุชอยู่ที่นี่ด้วยเหรอวะ ถ้ามีไลฟ์พุชนี่ก็โคตรโคตรโหดเลยสัส โอ้โหแม่งป่าใหญ่ไอ้สัสกูเก็บโคตรป่าใหญ่อะ อย่าง Minecraft แม่งแอดดีเว้ยอะไรวะ แบบขอลบก่อน ลบการต่อสู้ก่อน โอเคลบได้ละ เดี๋ยวจะตรงนั้นให้เจอเนาะ จริงๆแล้วก็อยากจะหาไบโอมหายากเนาะมาเก็บไว้ในเวิลด์เว้ย ไบโอมหายากก็มีเยอะ บางอันอะแม่งแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดเลยอะแต่ก็เป็นไปได้เว้ย โอเคแถวนี้ไม่มีอะไร แม่งน่าเสียดายมากที่ผมดูมังอ่านมังงะนั่นอะ ไอ้เหี้ยโคตรฟินเลย แบบในเรื่องโคตรเข้มข้นอะ ก็รู้ว่ามันยังไงอะมันดูจืดๆเว้ยสำหรับคนที่อ่านเพิ่งเริ่มอ่านอะ แต่มันก็เข้มข้นพอควรอยู่ โอเคโอเค โอ้โหแถวนี้เห็ดเกิดเยอะมากเลย เหมือนกับตากับยายที่เดินที่อยู่ดีๆก็ ติดคุกเพราะว่าข้อหา อะไรรู้เปล่า ข้อหาเก็บเห็ดไอสัตว์ <laughs> ในป่าสงวน มันผิดกฎหมายไหมผิด แต่ตักเตือนไหมตักเตือนได้ไอ้เหี้ยโคตรเก๋เขาไม่รู้กันหรอกไอสัตว์ ที่คนรวยแม่ง ยังไง ปลูกบ้าน ในกลางอุทยานเว้ย แม่งไม่เห็นผิดที่อะไรเลยสัตว์แค่โดนตักเตือนแม่เย็ด กูขอบ่นหน่อยนะผมขอบ่นก่อนหน่อยนะ ซึ่งปกติผมก็ยังไงอะผมไม่ได้แบบโหดร้ายขนาดนั้นหรอก ผมก็เป็นมนุษย์ปกตินี่แหละที่พูดคุยแบบเป็นสามัญชนอะ แต่ว่าโลกมันบังคับให้ผมพูดอย่างนั้นอะ <laughs> พูดคำหยาบเว้ย หวังว่าจะไม่เจอ creeper นะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเนาะว่า มันคือมังงะเล่มอะไรอะแม่งอ่านแล้วมันฟินจริงอะแต่เสียดายที่ไทยแม่งไม่มี LC อะ เฮียมังงะเล่มนี้สนุกจริง แม่งหนุกกว่านิยายเขียนอีกเฮีย เฮ้ยเฮ้ยหนีนี่ ชิบหาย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  creeper สองตัว สิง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  จ๋อม นั่นละแม่งโคตรหนุกเลยอ่ะ <laughs> จบอ่ะมันกินว่าฟินอ่ะ โอ้ยฝนตกอีก แน่จริงก็อย่าพึ่งนี่นะ เชี่ยมึงอะไร FPS ตกสัก อย่างนี้ก็ FPS กูจะตกแล้วไอ้เหี้ย ก็ปรับ render ก่อน เดี๋ยวเด้อก่อนเฮีย ไม่ไหวไม่ไหว เกม ไหนวะไงช้าง ช้างหก โลไฟไม่มีเนาะ ทอสเดี อยากจะเปลี่ยนช้างอะ อยากจะเปลี่ยนนี่เนาะ แม่งแหลก ไง8 12อะไรกัน โอเค โอเคหายแหลกขึ้นเยอะเลย แต่รู้สึกไม่ชินว่ะ โอ้ยแม่งนานดุมากเลยอะ แล้วเห็นบอกเห็นเอาเขียนว่า จบ แต่บอกว่า ขอบคุณที่ อะไรสักอย่างเนาะ ซึ่งไม่อยากมาจบเลยอ่ะ แบบไอ้เฮียนี่แม่งสร้างปัญหาเยอะละ โอ้โห น่ารัก น่ารัก โอเค ปกติก็ไม่อยากสู้หรอกนะ แต่ครั้งนี้มันจำเป็นต้องสู้เว้ยโอ้ธนู นี่ก็สีไม่จำเป็นเว้ยเอาทางนี้กัน โอเค ทิ้งนี้กัน แม่งเสียดายมากที่แม่งมัน ยังไงอะ มันแบบว่าขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะหวังว่าจะเจอกันอีกนะ ซึ่งหวังว่า ส่วนเมื่อกี้คุณรู้สึกคนหน่อยดีเฮีย แม่งกูค้างสุดๆเลยสัส เป็นมังงะหลายเรื่องละที่แม่งทำให้กูค้างไอ้สัส แม่งลงปานในไทเกอร์เฮีย ไทก้าไอ้สัสไม่ใช่ไทเกอร์ไอ้สัสไม่ป่านี่มันป่าเสือละ ใครรู้สึกเคยรู้จักอะไรว่า ป่าเสือสมิงอะแม่ง มึงเก๋ไรสัส ตอนนั้นแม่งตอนเด็กป.2 ป.3 แม่งโคตรเบียวเลยสัส เบียวเสือสมิงเฮีย เชี่ยเลยไอ้สัส ยังไงอะ เห็นแบบว่าโอ้มันลอยได้เว้ยกูก็อยากลอยสัส สัสเอ้ย creeper ข้างหน้ากู โอ้โห creeper อีก สรุปโอ้โหแม่งมึงป่าจะใหญ่ไปไหนวะ เดี๋ยวนะขอออกจากป่านี้ก่อน ทำไมแม่งมันเต็มไปด้วยป่าที่แบบนี้วะ หรือว่าเป็นไบโอมหายากวะ เออใช่ละอันนี้ไบโอมหายาก ไม่ค่อยหาพบกันง่ายๆเว้ย แล้วแม่งมันทำไมมันหาทำไมทางออกมันหายากยากอะสัตว์ พระอาทิตย์คือแล้วโว้ยสัตว์เอ้ยพอแล้วมั้ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหวังว่าจะเจอกันในพรุ่งนี้นะครับ แล้วเจอกันในชาติที่ต้องการนะครับบ๊ายบาย ไม่อยากอันนี้เลยเนาะไม่อยากพูดถึงมันเลย แม่งค้างชิบหายเลยสัตว์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ นะบ๊ายบาย